นายศักดาศิลประสิทธิ์ ประธานกลุ่มเชียงใหม่ลอเยอร์และกรรมการสภาทนายความภาค 5 ได้นำทนายความจากจังหวัดเชียงใหม่ เดินทางไปเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีและร่วมทำบันทึกข้อตกลง MOU กับสมาคมทนายความแห่งเมืองแทจอน ประเทศเกาหลีใต้ นายชเวจินยอง ประธานสมาคมทนายความแห่งเมืองแทจอน กล่าวให้การต้อนรับว่าเมืองแทจอน มีสมาชิกทนายความประมาณ 800 คนทางสมาคม รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสต้อนรับ ประธานกลุ่มเชียงใหม่ลอเยอร์และกรรมการสภาทนายความภาค 5 พร้อมด้วยทนายความจากจังหวัดเชียงใหม่ ที่ได้เดินทางมาเยือนและมาทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางกฎหมาย และแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เพื่อสร้างมิตรภาพร่วมกัน ระหว่างทนายความสองประเทศนี้ และทางสมาคมมีความพร้อม ที่จะเดินทางไปเยือน จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้วัฒนธรรม และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการทำงานในด้านกฎหมาย ระหว่างประเทศร่วมกันในอนาคตต่อไป นายศักดาศิลประสิทธิ์ ประธานกลุ่มเชียงใหม่ลอเยอร์และกรรมการสภาทนายความภาค 5 ให้สัมภาษณ์ว่า
ต้องขอขอบพระคุณทางสมาคมทนายความแห่งเมืองเดชอนประเทศเกาหลีใต้ ที่ได้เรียนเชิญพวกเราทนายความและก็สื่อมวลชนมาเดินทางมาทำ MOU กันทำข้อตกลงกันร่วมมือที่จะแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสาร และพัฒนาศักยภาพของวิชาชีพทนายความไปสู่อนาคต รวมทั้งจะขอให้มีการแลกเปลี่ยนดูงานระหว่างสองประเทศนี้ และก็จะพัฒนามิตรภาพระหว่างกันทั้งสองประเทศนี้ให้ยิ่งขึ้นไป ต้องขอขอบพระคุณทั้งสมาคมทนายความเดชอนและก็อาจารย์เทมินคิมประธานมูลที่พระคุณนิรันดร์ที่ให้โอกาสกับพวกเราได้เดินทางมาเยี่ยมชมสถานที่แห่งนี้นะครับ